สวัสดีครับช่อง YouTube ผู้เฒ่าช่างครับวันนี้พาทุกท่านมา ซ่อมรถครับ เป็นการซ่อมไฟตัดหมอกนะครับนี่ฝั่งนี้สว่างนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับฝั่งคนขับครับไม่ติดครับ ก็ จัดการเลยนะครับนี่เบื้องต้นดูที่หลอดก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ มันเป็นปุ่มล็อกเฉยๆนะครับเราก็ บิดนะครับ บิดขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะ ทำการดึงเอาหลอดออกมานะครับ นี่นะครับ หลอดแตกเลยนะครับนี่เห็นแต่ไส้นะครับ ก็ใช้งานไปมันก็มีการ ชำรุดแตกหักเป็นเรื่องปกตินะครับก็มาซ่อมเองนะครับ มันจะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับที่จะเอา หลอดออกนะครับ ก็หาอะไรมากดนะครับถ้ามือเราไม่แข็งแรงพอนะครับ อาจจะเป็นไขควงก็ได้นะครับถอดออกมานะครับนี่ครับ ลักษณะ นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้จักรุ่นนะครับอย่าใช้วิธีการ ถือตัวอย่างไปที่ร้านนะครับแล้วก็ไปซื้อออกมานะครับ ยี่ห้อต่างกันนะครับกับที่ติดรถมานะครับแต่ก็ น่าจะเอามาทดแทนกันได้นะครับ ลักษณะรูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ความคงทนนี้ก็ไม่แน่ว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับแต่ก็สามารถที่จะ ทดแทนกันได้นะครับนี่นะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ปลั๊ก ที่เป็นรูเสียบนะครับเราก็ นำมาติดตั้งเลยนะครับ อาจจะเกะกะหน่อยนะครับเพราะว่า มือข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งก็ถือกล้องนะครับข้างหนึ่งก็ เอามา ทำงานแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ บิดล็อกนะครับให้เข้ากับ ที่เดิมนะครับมันจะมีล็อกของมันเลยนะครับ ถ้าเข้ามันก็จะแน่นนะครับนี่ แน่นนะครับสุดท้ายก็คือทดสอบนะครับนี่ สว่างจ้าแล้วนะครับ ก็ ทำเองง่ายๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างก็ ไม่ต้องไปถึงร้านไปถึงช่างนะครับ ไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าอะไรอีกนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ